Verse ไม่
เอาฮุกเลย
ไม่ verse อะ
อ๋อ verse ก็ D major 7 C sharp minor 7 ภายในใจ B minor 7 E แล้วก็จบด้วย A major 7
ลองมองขึ้นไป
วนอย่างเงี้ยไปวน
บนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาว
ตาพร้อมขึ้นมาครับ
มากมาย
เดี๋ยวดูคอร์ดมือเอา
ยืนมองมึงยืนมองดวงอาทิตย์ก็มึงยืน
อยู่กระจัด ต้องยืนมองเลยที่ก่อน
เออ
รับไม่ได้ ร้องไม่เป็นอ่ะ
ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไกลภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ ตัวเธอ อยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อเดินมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร แต่มานานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่แค่คิดถึงแต่เธอมัน
รอเขาท่อนฮุกแล้วกัน
มีแค่เธอคนเดียว ไม่ว่าใคร ไม่เคยจะสนใจคิดถึงเธอยามตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอยามอากาศมันหนาว ที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอโอกาสเธอได้ไหม
อะไรวะ
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย เด่นกระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเธอใช้มีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร
ถ้าแอป นักร้องพังทลาย
ลองมอง บนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในที่นั้นต้องห่างไกล เมื่อใจดวงนี้เรา
เพลงนี้จะไม่มีวันจบเราจะให้เขาเล่นฟังเพลงเขาเล่นเดียว
จะไปไหน ขอแค่นั้นไปบนฟ้า ไปที่ดาวของ
เธอ เอาใหม่ทีเนี้ยแล้วก็มองขึ้นไปบนฟ้าใหม่ทีเนี้ยมองแล้ว
เอากูต้องวนอีกรอบเหรอ
ลองมองเออวนไปเรื่อยๆแต่ว่า <laughs> จะเราจะ
เพลงว่าเริ่มเข้าแล้ว ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย ไป
อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและแห่งหน มองขึ้นไปบน
ฟ้า เธอจะเห็น
ว่าบางดาวอยู่
ดวงหนึ่ง
อันนี้สูงใช่ปะไม่เคยฟัง
เธอใช้มีแสงสว่างยิ่งกว่าใครแล้วสุดท้ายครับผม
ยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของ
ดาวของเธอ
เป็นตัวแทนของฉัน
ของฉัน
ในวันที่
ห่างไกล
ไม่เคยฟังแต่เคยได้ยิน
ได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน ขอแค่เธอ
เธอมองขึ้นไปบนฟ้า
บนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา
ต้องฟ้า ขอบคุณโต๊ะ15นะครับที่ผมมานั่ง
จบแล้วครับบ๊ายบายครับผมร้านปิดแล้วครับอันนี้
แค่นี้แหละไอ้สัตว์
3 โมง
โอ้โหโอเคนอน
ยากเลยเหรอ
3 โมงครับผม
2 โมงแล้ว
ไปเลยดีกว่า
อันนี้คนอื่นเขาเป็นเวอร์ชันนั่งเล่นเรานอนเล่นครับผมไปครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
เอานอนเล่น เดี๋ยวนะลองมองขึ้นไป
ยังอีกเหรอ
เอาไปดีไปดี